ใครที่กำลังมีปัญหารักแร้ดำไม่กล้ายกแขนห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดนะคะ วันนี้โซมีสูตรเด็ดเคล็ดลับในการแก้รักแร้ดำเร่งด่วนมาบอกค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับโซด้า Chic Chic Channel อีกเช่นเคยนะคะ ตามชื่อคลิปเลยนะคะทุกคนวันนี้โซจะมาบอกเคล็ดลับวิธีแก้รักแร้ดำเชื่อว่าปัญหานี้นะคะ สาวๆ หลายๆ คนคงกังวลใจไม่น้อยเลยรวมถึงตัวโซด้วยนะคะ เพราะโซเป็นคนชอบใส่เสื้อสายเดี่ยว ใส่เกาะอกแล้วก็ใส่แบบโชว์ใต้วงแขนมาก แต่ถ้าใครที่แบบมีรักแร้ดำคล้ำหรือว่าเป็นตุ่มหนังไก่หย่อนยานแล้วเนี่ย ก็อาจจะไม่มั่นใจนะคะ มันลดความมั่นใจก็มีหลายๆคนนะคะ ก็เป็นเหมือนกันใช่ไหมอยากจะใส่แต่ว่าขาดความมั่นใจตรงเรื่องของใต้วงแขนตรงนี้ไปนะคะ วันนี้ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะว่าโซทำเคล็ดลับนี้ได้ผลกับตัวเองแล้วเอามาบอกต่อเพื่อนๆ ใครไปทำตามนะคะ จะมีรักแร้ขาวแล้วก็กล้าโชว์กล้ายกแขนอย่างแน่นอนเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดู how to เคล็ดลับนั้นฝากกดไลค์ให้นิดนึง นิดนึงนะ <laughs> กดติดตามด้วยกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เวลาที่โซอัปเดตคลิปอะไรลงไปจะได้ไม่พลาด เดี๋ยวเราไปดู how to กันเลยว่าโซทำอะไรบ้างค่ะ คือปัญหาเนี้ยมีคนขอพี่โซมาเยอะมากจริงๆนะทุกคนไอ้เรื่องรักแร้คล้ำดำตุ่มหนังไก่ไม่เรียบเนียนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากที่จะมาบอกเคล็ดลับที่พี่โซทำเองแล้วได้เห็นผลจริงๆนะคะ แล้วก็ อยากมาแนะนำก่อนว่าต้นตอเนี่ยทำไมมันทำให้รักแร้เราถึงดำคล้ำเป็นตุ่มหนังไก่ได้ เพราะหลายคนต่อให้แก้ไปเลเซอร์หายรักแร้เนียนหรือใช้ครีมจนรักแร้เนียนแล้ว ก็มีสิทธิ์กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะคะ ดังนั้นเรามารู้วิธีป้องกันก่อน เราจะได้ไม่กลับไปทำแบบเดิมอีกนะคะหนึ่งบางคนเนี่ยชอบถอนรักแร้แรงๆแบบดึงปึ๊ดปึ๊ดแบบมันมาก ห้ามไม่ไหวจ้ะแม่ อันนี้คือห้ามเลยนะ เพราะว่าการถอนแบบแรงๆจะทำให้เป็นตุ่มหนังไก่นะคะทุกคน แล้วก็บางคนชอบโกนแรงมากแบบใช้ใบมีดโกนแบบควักควักควักทุกคนรู้ไหมการโกนแรงๆแบบนี้นะคะ ยิ่งทำให้รักแร้เนี่ยผิวรักแร้ของเรามันบอบบางมากเลยนะทุกคนมันเหมือนแบบ แทบจะเหมือนใต้ตาของเราเลยมันบางแบบนั้นเลย การที่โดนใบมีดขูดแรงอย่างนั้นนะคะทำให้ผิวหนังชั้นนอกนะคะ ของเราโดนเสียดสีอย่างรุนแรงก็เลยทำให้เกิดรอยคล้ำ บางคนเนี่ยรักแร้ดำเป็นเส้นๆเลยนะคะเนี่ยห้ามทำห้ามทำเลย และสองนะคะหลายๆคนอาจจะใช้โลออนที่มีน้ำหอม ผิวเราแพ้ง่ายนะคะ หรือว่าเลือกใช้โลออนที่มันมีน้ำหอมแบบเข้มข้นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเรานะคะบางคนอาจจะไปใช้ครีมที่ทารักแร้ไม่เหมาะสมกับตัวเองนะคะ ดังนั้นพยายามเลือกผลิตภัณฑ์ที่เขาผลิตมาเจาะจงกับเรื่องเรื่องนั้นจริงๆ และสามนะคะก็คือชอบถูรักแร้แรงๆบางคนอาบน้ำเสร็จใช่ไหมแบบเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชอบเอาผ้าขนหนูมาถูบริเวณรักแร้ อันนี้ไม่ควรทำเลยนะคะ เพราะว่าการถูก็คือการเสียดสีก็ยิ่งจะทำให้รักแร้เราดำคล้ำนั่นเอง ดังนั้นนะคะ เมื่อรู้ต้นตอสาเหตุแล้วอย่าทำต่อไปก็จะเป็นวิธีการบำรุงแล้วนะคะ ก็เป็นเคล็ดลับที่พี่โซทำด้วยตัวเองแล้วเห็นผลจริงๆค่ะ ไอ้วิธีที่ว่านี้นะคะก็คือการสครับมะขามนะคะพี่โซจะสครับมะขามอาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งค่ะ วิธีทำนะคะก็คือสครับมะขามเราใช้มะขามเปียกก็ได้ หรือว่ามะขามที่สำเร็จรูปที่เขาขายทั่วไปตามตลาดเลยก็ได้นะคะพี่โซก็จะใช้มะขามที่แบบสำเร็จรูปแล้วเนาะสะดวกดีนะคะซื้อมาเป็นกระปุกเลยนะคะ แล้วก็เอามาสครับบริเวณรักแร้ของเรานะคะ ทิ้งไว้ สามถึงห้า นาทีนะคะ แล้วก็ให้เราใช้มือของเราเนี่ยนวดวนเบาๆนะคะ ย้ำว่าเบาๆเนาะตัวมะขามเนี่ยจะช่วยให้รักแร้ของเรานะคะ กระจ่างใสขึ้นนะคะ แต่ว่ามันก็จะต้องรวมกับเทคนิคเคล็ดลับอื่นๆอีกนะ หลังจากเราสครับเสร็จแล้วนะคะ เราก็ล้างออกนะคะ แนะนำทำแค่ สองถึงสาม ครั้งต่ออาทิตย์ก็พอค่ะอ่ะพอเราสครับมะขามเสร็จแล้วนะคะ ต่อมาเลยเนี่ยพี่โซก็จะมากำจัดขนนะคะ ทุกคนพี่โซเลือกใช้แว็กแทนการถอนนะ เพราะว่าพี่โซจะไม่ใช้แหนบในการถอนขนรักแร้เลย เพราะการใช้แหนบในการถอนขนรักแร้เนี่ยยิ่งจะทำให้เราเป็นตุ่มหนังไก่นะคะ ซึ่งแบบกลัวมากเออก็เลยแบบเลี่ยงไม่ใช้แหนบเลยนะคะ แต่สำหรับการโกนเนี่ยก็มีโกนบ้างนะคะ แต่ว่าไม่บ่อยแล้วก็โกนเบาๆนะคะ ที่พี่โซเลือกใช้ครีมในการแว็กแทนเนี่ยมันจะแบบอ่อนโยนมากกว่า แล้วมันก็ง่ายสะดวกแล้วก็ช่วยกำจัดขนได้หมดจริงๆ แล้วก็บางทีนะคะพี่โซก็จะใช้แว็กน้ำผึ้งนะคะ ในการมากำจัดขนคือแว็กน้ำผึ้งเนี่ยทาปุ๊บดึงปืดถอนรากถอนโคนเลยคือดีมากๆนะคะ ซึ่งพี่โซก็เคยทำคลิปในการถอนขนรักแร้ด้วยแว็กน้ำผึ้งมาแล้วนะลองไปหาดูกันได้นะคะมาในส่วนขั้นตอนการทาบำรุงรักแร้กันบ้างค่ะ พี่โซเลือกใช้เป็นตัวนี้เลยจ้า พี่โซใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Vaseline Dry Serum สูตร White and Smooth นะคะ ตัวนี้เขาเป็นเซรั่มทารักแร้โดยเฉพาะเลยนะคะ คือน้องตัวนี้นะคะเขาจะช่วยดูแลรักแร้ของเรานะคะ ให้เรียบเนียนไม่มีหนังไก่เลย และที่สำคัญนะคะคือเขาเนี่ยจะทำหน้าที่ได้ดีกว่าโรลออนเนี่ยทุกคนเขาเป็นเซรั่มเข้มข้น แต่ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยทุกคนพี่โซชอบมากตอนที่ทาแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันแห้งเร็วมากๆ แต่ทุกคนรู้ป่ะตั้งแต่ที่พี่โซใช้ตัวนี้มาคือไม่มีกลิ่นตัวเลยคือแบบ ก็ไม่ได้อวยอะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่ามันดีจริงๆ แล้วที่สำคัญพี่โซเป็นคนแพ้ง่ายใช้ตัวนี้ไม่แพ้นะจ๊ะ อยากให้ทุกคนลองอ่ะ คือมันทั้งช่วยลดกลิ่นตัวนะคะ แล้วก็ลดตุ่มหนังไก่ทำให้รักแร้เราอ่ะ เนียนเรียบแล้วดูขาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น อ่ะ มาดูผลลัพธ์จ้า ที่สำคัญนะคะ ทุกคนเขามีทั้งคอลลาเจนและโอเมก้าหกนะคะ ในการช่วยบำรุงรักแร้ของเรานะคะ คือน้องเขาเนี่ยช่วยระงับกลิ่นเหงื่อแล้วก็กลิ่นกายได้ตลอดทั้งวันเลยทำให้พี่โซแบบมั่นใจทั้งวันจริงๆนะทุกคนเวลาที่เราแบบไปเจอผู้คนตามที่สาธารณะหรือว่าแออัดบน บี ที เอส อะไรอย่างเงี้ยคือมั่นใจได้เลยว่าเราไม่มีกลิ่นตัวอย่างแน่นอนคือมันดีจริงๆอ่ะมันอยู่ได้ทั้งวันจริงๆนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าจะถูกใจสาวๆ ไม่มากก็น้อยเลยแหละสำหรับใครที่มีปัญหาน้องจุกแร้ดำนะคะ เหมือนพี่โซนะพี่โซ confirm เลยว่า สูตรนี้เด็ดจริงนะคะ เพราะว่าพี่โซทำมาแล้วเห็นผลทุกคนก็ต้องเห็นผลนะคะ ส่วนใครนะคะที่อยากจะไปตามเจ้าเซรั่มตัวนี้นะคะ คือดีจริงอยากให้ลองนะคะ ก็ลองไปหาซื้อดูได้เลยนะคะ ที่ห้างชั้นนำทั่วไปเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นบูธวัตสันนะคะ ลองไปหาดูกันนะทุกคนมันใช้ดีจริงๆ แล้วก็มีหลายสูตรให้ทุกคนเลือกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้า อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดสั่นกระดิ่งนะคะ กด subscribe นะคะ กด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 ไว้เลย <laughs> จะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาที่พี่โซอัปเดตเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ติดตามพี่โซในช่องทางต่างๆได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ ไอ จี หรือ TikTok นะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ